เรียบร้อยนะครับ
ทำค่ะ
กัญญาพัฒน์ อันนี้ลูก งานของเรานะครับทำ เป็นระเบียบมากถูกต้องทุกข้อเลยนะครับ
ค่ะ
ให้ขยันและตั้งใจ
ค่ะคุณครู
ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
การธิดา
ค่ะ
ดูงานของเรานะครับ ตรงนี้ถ้าจะให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเราต้องใช้ ปากกาแดงขีดเส้นใต้
ค่ะ
นะครับแล้วตรงนี้ยังมีข้อผิดพลาดอยู่เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปให้ขยันและตั้งใจมากกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
คุณครูเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูจะตั้งใจและขยันให้มากกว่าเดิมค่ะ นี่แยม คุณครูชมเธอตลอดเลย ว่าเธอทำงานเรียบร้อย และทำถูกต้องด้วย เธอทำยังไงหรอ ช่วยแนะนำเราหน่อยสิ เราอยากเก่งเหมือนเธอบ้าง
จริง ๆ แล้วฉันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกนะ เพียงแต่เราสนใจฟังและตั้งใจทำกิจกรรมตามที่ครูแนะนำก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าเธออยากทำเหมือนเรา เราก็ยินดีนะ แต่เธอจะยอมทำรึเปล่าล่ะ
ทำสิ ต้องทำแน่นอน ฉันต้องทำให้ได้ ฉันอยากเก่งเหมือนเธอ
ได้ เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง เมื่อเรามาถึงโรงเรียน เราจะช่วยเพื่อนทำความสะอาดเขตรับผิดชอบก่อน เพราะความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ ทำให้เรารักความสะอาด ที่สำคัญคือมันฝึกให้เรามีความรับผิดชอบ มีวินัย มีความอดทน รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น พอถึงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ เราจะตั้งใจทำกิจกรรม ทั้งร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา สมาทานศีล ไหว้ครูไหว้น้อง เธอรู้ไหมว่ากิจกรรมเหล่านี้มันทำให้ฉันรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า เพราะอย่างน้อยเราก็ได้แสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การสวดมนต์ก็ทำให้จิตใจเราสงบ การแผ่เมตตาก็ทำให้เราเป็นสุขใจ การไหว้ครูไหว้น้องก็ทำให้เรามีสัมมาคารวะและมีมิตรที่ดีด้วย สิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นพื้นฐานทำให้จิตใจของเราสงบและพร้อมรับสิ่งดีๆเสมอ บ้านฉันไม่ค่อยมีตังค์ จึงต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด ได้เงินมาโรงเรียนก็เก็บออมบ้าง ช่วยแม่ทำงานบ้านที่เราช่วยได้ พอแบ่งเบาภาระท่านได้บ้าง สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรารู้จักประมาณตน ไม่คิดเพ้อฝันอยากได้ สิ่งที่ไม่จำเป็น อันจะเป็นตัวทำลายสมาธิในการเรียน ตอนเรารับประทานอาหารกลางวัน นับเป็นมื้อที่ดีของเราเลย อาหารอร่อย ฉันทานหมดจานตลอด เธอรู้ไหมว่า การเดินแถวและเข้าแถวรับอาหาร มันทำให้เรารู้จักการรอคอย ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว รู้จักเอื้อเฟื้อผู้อื่น ส่วนอาหารที่เรารับประทานในทุกจานต้องทานให้หมด เพราะกว่าจะเป็นข้าวทุกเม็ดต้องใช้เวลาเป็นปี กว่าจะมาเป็นอาหารให้เรารับประทาน ต้องใช้เงินและแรงงานจำนวนมาก เราต้องสำนึกและเห็นคุณค่าเสมอ และสิ่งเหล่านี้นี่เองที่ทำให้ฉันรู้จักการรอคอย อดทน เป็นคนใจเย็น และทำงานได้เรียบร้อย
เออ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่เธอเล่ามากับสิ่งที่เธอทำมันจะช่วยให้เธอเรียนหนังสือได้ดีจริงๆ ทั้งๆที่ฉันก็ทำอยู่นะ แต่ไม่ได้คิดและตั้งใจทำเหมือนเธอเลย
ที่ฉันเล่ามามันก็เป็นกิจกรรมดีดีที่โรงเรียนจัดให้พวกเราทำอยู่แล้ว เพียงแต่นักเรียนคนไหนจะคิดได้และเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำเหล่านั้นต่างหากล่ะ
มันก็จริงของเธอนะ แยม
แต่มันยังไม่หมดแค่นี้นะ
ยังมีอีกเหรอ
เวลาที่คุณครูให้พวกเราทำงานและสืบค้นข้อมูลจากคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ เราจะตั้งใจและสนใจในสิ่งที่คุณครูมอบหมายให้ จะไม่เล่นเกม ไม่เล่นสื่อโซเชียลอื่นๆ ขณะทำงานเหมือนกับคนอื่นๆ เพราะมันจะเป็นตัวทำลายสมาธิและเสียเวลา ซึ่งมันจะทำให้เราทำงานตามที่ครูมอบหมายไม่สำเร็จ และเพื่อเป็นการทำความเข้าใจเนื้อหาที่ครูมอบหมาย หลังจากค้นคว้าแล้ว เราจะมาสรุปเป็นองค์ความรู้ด้วยวิธีการบันทึกและทำเป็นผังความคิด เพื่อให้เกิดความสะดวกในการนำความรู้ไปใช้ยังไงล่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เราทำงานเป็นระบบ เข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ง่ายมากๆเลยล่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้ฉันมีสมาธิในการเรียนมากๆ ก็คือการสวดมนต์ประจำสัปดาห์และนั่งสมาธิ เธอเชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้ฉันไม่ค่อยมีสมาธิ นิ่งไม่ค่อยได้ เห็นอะไรผ่านไปก็จะแวบไปตามทันที เหมือนคนสมาธิสั้นเลย แต่พอคุณครูให้ทำกิจกรรมนี้นะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีสมาธิกับการเรียนดีขึ้น จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำได้นานขึ้น เธอคงได้ยินที่คุณครูแนะนำเสมอว่า ถ้าอยากเรียนหนังสือเก่ง มีสติปัญญาดี จะต้องรู้จักการทำสมาธิ นอกจากทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนแล้ว ก่อนนอนทุกคืนฉันจะนั่งสมาธิประมาณสิบนาที แล้วกราบพระและระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์เสมอ และฉันก็เชื่อว่ากิจกรรมต่างต่างที่คุณครูให้ทำในโรงเรียนกับสิ่งที่ฉันตั้งใจทำมาทั้งหมดนี่แหละ มันจึงทำให้ฉันเรียนดีขึ้น ทำงานเรียบร้อยและเสร็จทันเวลา ตามที่เธอเห็นยังไงล่ะ
อืม ฉันเชื่อเธอนะ แยม เพราะก่อนหน้านี้ฉันก็เห็นเธอเป็นแบบฉันนี่แหละ แต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนไปมากเลย เก่งขึ้น ทำงานเรียบร้อย และถูกต้องด้วย ฉันดีใจกับเธอด้วยนะ แยม และขอบใจที่เธอเป็นเพื่อนที่ดีกับฉันมาตลอด
อืม ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเธอแล้วล่ะว่าจะทำมันได้ไหม
ได้ ฉันต้องทำให้ได้ เธอเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ
ได้สิ สู้สู้